สาเหตุหลักๆนะคะที่ทำให้คู่รักนะคะเลิกกันง่ายๆนะคะหรือแม้กระทั่งความรักของคุณเนี่ยนะคะอยู่กันไปแล้วก็เลิกกันง่ายๆนะคะหรือทะเลาะกันง่ายๆเพราะว่าอะไรนะคะไม่ได้มีเป้าหมายภาพสุดท้ายด้วยกันนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยู่กันเพื่อที่จะมีเป้าหมายอะไรในชีวิตนะคะเพราะถ้าเกิดว่าคุณมีเป้าหมายในชีวิตเนี่ยคุณอยากจะเติบโตไปด้วยกันอยากจะร่วมสร้างชีวิตไปด้วยกันเนี่ยนะคะในระหว่างทางคุณจะทะเลาะกันหรือว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยนะคะคุณจะสามารถหาวิธีแก้นะคะเพื่อที่จะทำให้เหตุการณ์เนี่ยมันผ่านไปได้แบบรวดเร็วนะคะแบบที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจทั้งสองฝ่ายเพราะว่าอะไรคุณต้องการเป้าหมายคุณต้องการสิ่งสิ่งนี้ที่คุณตั้งเป้าไว้อยากจะเติบโตไปด้วยกันอยากจะมีลูกด้วยกันหรืออะไรก็ตามนะคะคุณจะไม่ค่อยแคร์นะคะปัญหาเล็กๆน้อยๆถ้ามันไม่ใหญ่นะคะหรือว่าเหนือบ่ากว่าแรงจนเกินไปนะคะแต่ในขณะเดียวกัน บางคู่นะคะนะคะก็อาจจะทะเลาะกันบ้างนะคะอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆนะคะแต่ว่าสามารถบางทีอาจสามารถเลิกกันได้นะคะจากปัญหาเล็กๆเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าอะไรนะคะ เราคิดว่าตอนที่เรา คบกันมาใหม่ๆเนี่ยครั้งแรกที่เราแต่งงานเนี่ยคิดว่าวันนี้แหละคือวันที่ดีที่สุดแล้ววันสุดท้ายนะคะหลังจากนี้นะคะเราจะมองแต่ข้อเสียของกันและกันนะคะอ่าพอนะคะแต่ละคนเผยนิสัยที่แท้จริงของตัวเองออกมานะคะเราจะเริ่ม ไม่รู้ว่าจะอยู่ไปเพื่ออะไรนะคะอยู่กันไปก็อยู่ไปวันๆนะคะเพราะว่าเราไม่ได้มีเป้าหมายร่วมกันเพราะเราคิดว่าสิ่งสิ่งนี้ที่เราแต่งงานกันมาแล้วเนี่ยนี่คือดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะหน่อยถึงย้ำไว้ในหลายๆคลิปนะคะหลายๆไลฟ์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะแต่งงานกับใครหรือจะเลือกใครสักคนหนึ่งเข้ามาเป็นคู่ชีวิตเนี่ยเราต้องคิดก่อนว่าเราเนี่ยนะคะ จะอยู่กับคนคนนี้นะคะในบั้นปลายชีวิตหรือว่าภาพสุดท้ายหรือว่าเป้าหมายของเรานะคะที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยคืออะไรนะคะเลือกให้ดีที่สุดนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะระหว่างทางนะคะวิธีการที่คุณจะผ่านปัญหาไปได้ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่เนี่ยนะคะคุณก็จะผ่านมันไปได้เสมอเพราะว่าเป้าหมายของคุณชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับทุกคู่นะคะขอให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จในชีวิตรักนะคะแล้วก็ที่สำคัญต้องมีภาพสุดท้ายมีเป้าหมายรวมกันนะคะแล้วคุณจะไม่เลิกกันเพราะปัญหาเล็กๆอย่างแน่นอน